สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาเทรนช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเจาะลึกสเปคเด็ดฟีเจอร์ทันสมัยและข่าวสารล่าสุดจากวงการยานยนต์ทั่วโลก ก่อนจะเริ่มรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาเทรนของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาน่าสนใจในตอนต่อไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota RAV4 รุ่นปี 2025 รถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัย ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมจาก Toyota ที่ครองใจคนทั่วโลกมาหลายปี สำหรับปี 2025 นี้ RAV4 ยังคงรักษาความโดดเด่นด้านความทนทานและความคุ้มค่า แต่ก็มีการปรับปรุงเพื่อให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้สมัยใหม่มากยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota RAV4 2025 ได้รับการปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบคม ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน กระจังหน้าถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นล้ออัลลอยขนาด 18-19 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถ SUV สปอร์ตที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ห้องโดยสารภายในได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน เพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพจาก JBL ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ ที่นั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบ 60-40 เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ด้านเครื่องยนต์ Toyota RAV4 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Dynamic Force และมีตัวเลือกขุมพลังไฮบริดที่มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดกว่า 219 แรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้าหรือจะเลือกกลุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWDI ก็มีให้เลือกตามความต้องการอัตราเร่งดีเยี่ยมพร้อมประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 21 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดแข็งของ RAV4 รุ่นนี้ด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดเช่นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาเพื่อความมั่นใจทุกครั้งในการขับขี่ RAV4 2025 ยังมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เตะ ระบบชาร์จมือถือไร้สายพอร์ต USB-C หอ